สวัสดีครับป้าเอกนะครับ วันนี้ป้าเอกนะครับ จะพาทุกทุกท่านนะครับ ไปจมปลานะครับ ก็จะไปกับน้องเอนะครับวันนี้จะไปหนองพญาพรมนะครับ หนึ่งปีนะครับ จะมีหนึ่งครั้งนะครับเป็นจะเปิดช่วงเดือนมีนานะครับ แล้วก็ ปิดอีกทีเดือน เอ่อเมษานะครับ กลาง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 เดือนเมษานะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เตรียมอุปกรณ์นะครับจะมีคะน้าดินนะครับ ตีไก่ไก่นะครับรีโพตีไก่แล้วก็จะมีชิงริวแล้วก็สปิวนะครับ ลองลุ้นกันดูครับ วันนี้ครับน้องเอจะมีผลงานหรือว่าพ่อเอกจะมีผลงานก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผม
ดูคนนั้นครับ คนนั้นก็ตื่นเต้นได้ไปแล้ว ใส่หมวกกันน็อก <laughs> เดินทางครับผมโอเคเดินทาง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายเลยนะครับ
โอเคครับพ่อเอกมาถึงแล้วนะครับ มาดูพื้นที่ก่อนนะครับ ว่าจะลงตรงไหนดีนะครับ ตรงไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆบ่อนะครับ หลงทางครับ <laughs> ไม่ได้มามืน <laughs> อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงที่เปิ้นปล่อยเปิ้นให้อาหารปลาเนาะ ปีนี้คนก็บ่ค่อยเยอะเท่าใดครับ ดู มันก็บ่ค่อยเยอะเท่าใด ทุกๆปีนี่โอ้โห หาที่ลงแทบจะบ่มีเลยนะครับ ส่วนทางหน้านี่ปลาขึ้นดีครับทางหน้านี้นะครับ เดี๋ยวพ่อเอกจะไปนั่งอยู่ตรงปุ่นนะครับ โอเคเนาะ ตัวแรกมาแล้วครับตัวแรกนะครับไม่ได้ถ่ายสักกำครับตะกี้ครับพ่อเอกนะครับ เฮ้ยปลากินไหลลุดๆเนี่ยตัวแรกของพ่อเอกนะครับเป็นปลาไซส์เบอร์เบอร์เนี่ยนะครับประมาณสักหกขีดครับได้อยู่ โอเค หวานละหวานละวันนี้หวานละ ทำพุ่นก็ได้แล้วครับผม ไม่ใช่ว่าได้แต่นะครับก็คือกำลัง เยอะครับกำลังแบบปล่อยเซฟครับ เอาตรงแทงน้ำพอดีนะครับ เอาเบอร์เบอร์ครับ มาลุ้นกันว่าแกจะได้ก่อนนะครับ โอ้โห โอ้เสียดายครับรุดไปเห็นนะครับมันป่ามันน่าจะง่ายครับเลยบ่ได้สักคำได้ เสียดายแต่ โอกาสได้ยากครับชิงหลิวอาจจะเล่นยากหน่อยเนาะถ้าเป็นสปิลก็มีโอกาสง่ายกว่านะครับ นี่กับบรรยากาศรอบๆฝั่งตรงนี้นะครับ น้องเอกนั่งจากปอครับ พอเองเป็นจะปลูกหอมแต่ แต่ <laughs> โอเคครับผม นี่ทางข้างครับโดนแล้วครับทางข้าง โอ้ว่าเป็นปลาอย่างนะครับ ดินแห้งละโอ้เห็นละ โอ้ จะตักหนักกับแกโอ้ตะเพียนครับไซส์ใหญ่ขนาด เพียนไซส์ใหญ่ขนาด ตักหนักมาได้ครับโอ้ ที่นี่ต้องมีย่างครับไซส์เป็นโลครับ โอ้โหสุดยอดครับ ไซส์เป็นโลนะครับ โอ้อันปุ่นก็ได้นะครับ ปุ่นได้เป็นปลา น่าจะเป็นยี่ส้มนวลจันทร์นะครับ โอเคของตัวเอกก็ยังลุ้นกันอยู่นะครับ น้องเอก็จะปิกบ้านติ๊กนะครับ แค่ไหนแต่ บางช่องบางช่วงก็จะหายกันไปนะครับปิกบ้านกันพอง <laughs> นี่นะเป็นเยอะป่าอยู่ครับ นะเป็นเยอะป่าอยู่ ฮะ เยอะป่าน่าจะเป็นปลาสวายนะครับ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ ปลาสวายไซส์ใหญ่ๆครับ โอ้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่าครับ ดูไซส์ปลาอันนี้มันเป็นสวายหรือ เอาอันนี้ครับสวายครับของไอ้เพื่อนครับ โอ้กี่กิโลนี่พี่
ประมาณห้าไซส์ห้า
อ๋อไซส์ห้านะครับนี่เจ้าของปลานะครับ
ไซส์กลาง
เบอร์เบอร์ครับเบอร์เบอร์โอ้อีใบตาเสือต้องเข้าแล้วครับอีนะ <laughs> สุดยอดครับ ครับ หน้าเป็นก็ได้ปลานะครับนี่โดนไปสามนะครับได้ โดนไปสองสามตัวได้หนึ่งตัวนะครับตัวหนึ่งฟุตไปทั้งชุดเนาะ ส่วนปลาอีกวันนี้ก็ได้หนึ่งตัวหนึ่งเต็มนะครับเป็นปลานิ่มนะครับ มาตอนนี้ทำอย่างเลยครับตีละไว้นะครับปลามากินเฉยเลยสวิงกับได้ประกอบ โอเคครับเดี๋ยวไป กลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูปลาของปลาอีกนะครับ
อันนี้มันมันได้ที่นี่กะ
อืมอันนี้ปลาของปลาอีกนะครับ มาดูกัน
ที่เนี่ยกดโอ้ไปเนี่ย
ใช่
ห้องน้ำบดี
นี่ปลาใส่เบอร์เบอร์ครับปลานี้นะครับ ก็ใช้ได้ครับ น่าจะไปต้มยำครับ โอเคครับ โอเคครับปลาเอกนะครับก็จะปีกกันแล้วนะครับกับน้องเอนะครับ ถอนหายใจยาวๆหลายรอบนะครับน้องเอครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับกับคลิปสั้นๆครับวันนี้ก็มา คลายเครียดครับแต่ว่าน้องเอรู้สึกว่าจะเครียดน้อยนะครับเพราะว่าตาเขียวนะครับปลาเอกอะหลอดตายหลอดตาเขียวนะครับ โอเคครับกลับมาแล้วครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ โอเคครับ วันนี้ผลงานของพ่อเอกนะครับก็กลายเป็นต้ม ปลานิลนะครับนี่ฮะ แซ่บๆกันเลยนะครับ เดือดบุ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 ดครับ เนื้อปลานะครับขาวๆนะครับปลาธรรมชาตินะครับเนาะ อืม นะ เหมาะขนาดครับเหมาะขนาด สุดยอดนะครับ วันนี้ถือว่า ได้กินนะครับ ได้กินพอได้กินนะครับ ต้มส้มนะครับปลานิลนะครับ ตัวเดียวครับ ก็เสียวได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการที่ตามรับชมพ่อเอกนะครับผม ขอบคุณครับ